ตอนที่พี่ปุ๊เข้าวงการนี้ใหม่ๆเข้าวงการสปาหรือว่านวดเนี่ยค่ะ ตอนนั้นประมาณอายุ สิบเจ็ด ปี เราไม่รู้จักว่าสปาคืออะไรแล้วนวดในมุมมองของเด็กเนี่ยมันก็ ก็รู้ๆกันอยู่เนาะว่ามันไม่ค่อยจะโอเค มันไปทาง negative เราคิดไปเองไงนั้นเราก็เลยไม่อยากทำอะไรอย่างเงี้ยก็บอกเอ้ยไม่ทำไม่ทำอะไรอย่างเงี้ยพอดีก็มีแม่ของเพื่อนนี่แหละ
ครับ ครับ
ก็เลยบอกว่าเออมาลองทำดูอะไรอย่างเงี้ย มันดีนะอะไรอย่างเงี้ย มันไม่ได้เป็นอย่างที่พวกแกคิดอะไรอย่างเงี้ย ก็เออ
ครับ
ก็เขาบอกเดี๋ยวเดี๋ยวเขาส่งตัวมาอยู่เขาหลักอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยได้เริ่มเข้าวงการนวด ไปฝึกนวดเขาก็จ้างเทรนเนอร์มา แล้วก็มี spa manager มา ตอนนั้นก็มาจากชีวสมด้วยอะค่ะ
ครับ
พอมาทีนี้ก็เริ่มเริ่มเริ่มที่จะรักและศึกษามันว่ามันคืออะไรนวดทำยังไงให้ลูกค้ารู้สึกดีขึ้นและอะไรต่างๆ แล้วก็พัฒนาตัวเองขึ้น
แล้วยังไงถึงไปเข้าสู่การประกวดชิงแชมป์โลกได้ครับ
ปีที่แล้วที่เข้าประกวดเข้าร่วมแข่งขันเนี่ยค่ะ ก็เกือบร้อยชีวิตจากทั่วโลกนะคะ สามสิบ กว่าประเทศทั่วโลก
อืม มีคนไทยไปเยอะไหมครับ
มีคนไทยที่ไปด้วยกัน ห้า คนนะคะ ตอนที่แข่งลงเป็นฟรีสไตล์สำหรับ Asian style นะคะ เป็นฟรีสไตล์เขาก็จะดูว่าเรานวดท่าทางของเราอ่ะมันมันโอเคหรือเปล่า มันถูกต้องตามหลักวิเอ่อหลักหลักกายวิภาคศาสตร์ของเขาหรือเปล่าอะไรเงี้ย
Without any doubt, it is actually Thailand.
คือการได้เป็นแชมป์โลกก็แปลว่าการนวดแบบไทยเป็นแชมป์ด้วยสิครับ
ใช่ค่ะ ถูกต้อง
อืม
อืม